ติดงาน ข้างล่างก็เป็นพระพุทธรูปหินไหม
ข้างล่างเป็นพุทธรูปหินติขะน้อย
พระพุทธรูปหิน ยกออกมาจากประเทศพม่าบ่ได้หินน่ะ
โอ้
เออ หินมาจากพม่า ไปชมก็ได้ ข้างบนเป็นพระพุทธรูป
ข้างบนเป็น
ทองเหลือง
ทองเหลือง
หล่อเอาอยู่นี่ อันข้างล่างนี่เป็นพระพุทธรูปหิน
เป็นอันว่าให้ข้าน้อย อนุญาตให้ข้าน้อยถ่ายทำได้อยู่แม่นบ่ข้าน้อย
ไปถ่ายมันก็ได้ ถ่ายไปให้คนที่บ่ฮู้จักฟังนำแหน่ ภูเขาทองมันบ่มีสถานที่ท่องเที่ยวดอก มันก็เป็นแค่ที่อาจารย์เว้าสู่ฟังนั่นล่ะ
โอ้
ประวัติคร่าวๆ
ประวัติคร่าวๆ
คือครูบาอาจารย์ละตั้งให้
คือความจริงก็คือที่ตรงนี้นี่เป็นไอ้เจ้าของร้านทอง
แม่นละ เจ้าของร้านทอง เฮียทง ร้านทองอยู่หน้าสระนี่ ทงเจริญไทยนี่
เพิ่นนั่น
เพิ่นถวายที่สร้างวัด สร้างวัด ก็จะถวายมาก็ 10 กว่าไร่เนี่ย 13 ไร่เนี่ย
เออ
ลงไปพู้น
ก็เลยมาตั้งชื่อว่า วัดภูเขาทอง
ก็เลยปรึกษากัน จะเอาภูหยัง เอาชื่อว่าจั่งใด ร้านทองถวายที่ก็เอาซึ่งเขาก็เลยว่าเอาทองทองนี่ที่ บ่มีหยัง เอาทองก็เอาตรงนี้แหละ มีแต่ภูเขาทองก็เลยใส่ภูเขาทองนี่แหละ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ
อาจารย์สิไปข้างล่าง
มีอันคนแนะนำข้าน้อยมา ข้าน้อยก็เลยว่า เอ้า เป็นจั่งใด เป็นตาเบิ่งอยู่บ่ ว่าซั่น
เบิ่ง เบิ่งโลด ก็เป็นชื่อว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้กำลังขยายกำแพงสลงศาลามันแคบ ให้มันกว้างๆ กว่าเก่าซี้ดอก
ข้าน้อยก็สิถ่ายไปตามที่อันมีตามสภาพนี่ล่ะเนาะ เออ ได้ยินคนเว้าก็นึกว่าสิมีภูเขา มีขี้หิน มีหยังเข้าไปเบิ่งข้าน้อย
ที่นี่มันก็ขึ้นมา มันก็จั่งบ่คือภูเขา แต่ว่ามันเป็นที่คือภูเขาเด้ เบิ่ง มีแต่เหว มีแต่นั่นเฮ็ดอันนี้ อันนี้สร้างยากหยังนี่
โอ้
มันบ่แม่นที่ราบนะ
มันบ่แม่นที่ราบ เป็นภูเขาอยู่
มันเป็นเหว เป็นหลุม เป็นบ่อจั่งซั่น อุ้ย พอปานยาก คือจั่งอยู่เทิงภูเขานี่ล่ะ
ข้าน้อยมานี่ก็หลงที่หลงทางไปหลายหม่องหลายบ่อน มาทางเส้นพี้ครับ
เส้นในบ้าน
ครับ ก็เลย แต่เขาแนะนำมาตามไอ้ ตาม
ถ้าออกไปน้ำโสมนี่ไปเส้นนี้ง่ายนี่ ออกไปหน้าวัดนี่เลี้ยวนี่เลย เลี้ยวขวาไปนี่ ทางดีพร้อม
ทางดีพร้อมบ่ข้าน้อย
ทางคอนกรีตก็เป็น ลงไปบ่ฮอด 500 เมตรดอก ฮอดคอนกรีตต่อกันถึงน้ำโสมเลย
ง่ายกว่ากันเลย ออกน้ำโสมไปเลยแม่นบ่ข้าน้อย
ทางมันยาก ทางในบ้านมันยาก
เออ ทางมาทางพี้น่ะมันยากเนาะ ยาก เป็นทางลูกรังเนาะ
เป็นหลุม เป็นหลุม เป็นบ่อ
เออ บัดนี้คันออกไปน้ำโสมนี่ออกเป็น
เออ แม่นละ หน้าวัดเลี้ยวขวาเลย ไปตกถนนเส้นใหญ่นี่ แล้วถ้าเฮาเลี้ยวขวาอีก แล้วมันก็ไปหน้าโรงพยาบาล
ครับ ออกไปนี่ง่ายกว่าแม่นบ่ สะดวกกว่า
นี่แหละ เอา เออ ไปขึ้นไปกราบพระเครื่องศาลากันเลยเด้อ
ครับผม โอ้ ขอบคุณครับผม มาน้อย เครือมาน้อย พี่น้องเอ้ย อยู่วัดเพิ่น วัดภูเขาทองครับ ผมสิพาไปเบิ่งศาลาใหญ่เพิ่นครับผม เป็นวัดภูเขาทอง ตำบลโสมเยี่ยมครับ อำเภอน้ำโสม ขึ้นบนศาลาแล้วครับผม วัดเพิ่นสร้างใหม่ครับผม วัดเพิ่นสร้างใหม่ ก็ดูทิวทัศน์ก็เป็นป่ายางครับ เป็นป่ายางห้อมล้อม เพิ่นก็พัฒนาอยู่ครับ กำลังสร้างขึ้น เป็นวัดป่าครับ ขึ้นมาเบิ่งแล้วมันหลังบักใหญ่เลยบัดขึ้นมาเบิ่งแล้วมันหลังบักใหญ่เลยบัด
บ่แม่นยังเด้นี่เนาะบ่แม่นยังเด้นี่เนาะ
เส้นผมบังภูเขา มีแต่ไม้งามๆ เป็นวัดภูเขาทอง ไม้บ่หื้อ อันนั้นก็ได้ ไม้หั้นละเนาะ เบิ่งอะ ว่าอยู่ตรงนี้ก็เป็นไม้ นี่ ตรงนี้เป็นไม้ เป็นวัดที่กำลังพัฒนา กำลังเฮ็ด และกำลังสร้างเนาะ ทางไปพุ้นก็คงสิเข้าน้ำโสมครับพุ้น
มาอาจารย์
บ่ครับ ผมมาเที่ยววัดตามที่เพิ่นแนะนำมาซื่อนะครับ พ่อใหญ่เป็นมัคทายกอยู่นี่แม่นบ่ครับผม วัดนี่เกิดขึ้นได้จั่งใดเนาะผม
โอ้ มันเจ้าภาพเพิ่นคือร้านทองเฮียทง โอ้ เจริญ
โอ้
เพิ่นสร้างวัดเป็นที่เพิ่นน่ะ เป็นเจ้าของ
เพิ่นก็เลยถวาย
ถวายให้เป็นวัด เท่าใด 9 ไร่ 9 ไร่ เดี๋ยวรวมเบิดก็สิประมาณจะซื้อเพิ่มไปได้ประมาณ 10 กว่าไร่
เป็นวัดที่ถูกต้องแล้วบ่ครับเนี่ย
ถูกต้อง โอ้ ที่ได้ใบอัน
ได้ใบไอ้แต่งตั้ง
ใบสิมานี่ละ ปีหน้านี่ละ
ปีหน้านี่แหละติ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดใบหยังถูกต้องเรียบร้อยแล้ว รอแต่ใบสิมาเพิ่นปัก
อันนี้เพิ่นฮ้องพระวิหารแม่นบ่เนี่ยครับ หลังนี้แม่นบ่ คงจะเป็นพระวิหารแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันหลังใหญ่
เพิ่นก็เฮ็ดบือสิมไว้วางนี่จ้ะ
วางนี่บ่ บือสิมไว้วางนี่
แต่ว่าเพิ่นปิดไว้ซะก่อน ต้อง
พ่อใหญ่อบ ชื่อพ่อใหญ่นะบ่
พ่อใหญ่อบ อบ
พ่อใหญ่อบ บ้านนี้เป็นบ้านหยังเนี่ย
บ้านโนนพัฒนา
บ้านโนนพัฒนาแม่นบ่ ตำบลโสมเยี่ยมบ่ครับ
แม่น
โอ้ อำเภอน้ำโสม
มันก็แยกมาแต่โสมเยี่ยมพุ้นละแต่ก่อนมันก็เป็นบ้านเดียวกัน
โอ้
เดี๋ยวนี้บ้านใหญ่บ้านหยังก็แยกมาบ้าน
ครับ <laughs> เห็นอันหมาแล้วก็คิดๆ แด่นะ ก็เลยถามพ่อใหญ่นะ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อใหญ่ที่ให้ข้อมูลนะครับผม ที่ได้เห็นถ่ายทำรอบๆ วัดแล้วผมก็สิ
เพิ่นสิถ่ายเอาพระใหญ่ทั้งชั้นสอง
ครับ ครับ ผมถ่ายมาแล้ว อันทั้งบนพระใหญ่
อ๋อ
ทั้งชั้นเทิงชั้นสอง ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับ แต่ว่าใบสงครามสิมาเพิ่นก็สิได้บัดสิเอามาปีหน้าพุ้นละว่ากันเลย เพิ่นก็สิบอกบุญไปอยู่ดอก
ครับ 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 พ่อใหญ่มีเบอร์โทรบ่ รู้จักเบอร์โทรเจ้าของ จำเบอร์โทรได้บ่
บ่แล้ว
จำบ่ได้เนาะ
บ่
ก็บ่เป็นหยัง เพียงแต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าอยู่ บอกบ้านบอกวัดแล้วก็แล้วเท่านั้นล่ะเนาะ เพื่อเทื่อมีพี่น้องเฮาเห็นแล้วจิตใจใส่ศรัทธาอยากมาร่วมสร้างก็มาที่วัดภูเขาทองเนาะ
สิให้เพิ่นลงไลน์ลงหยังไปอยู่ดอก ให้อาจารย์ลงไปอยู่ดอก
ครับ ครับ
เพิ่นเฮ็ดเป็น
สาธุ อนุญาตบาดคำเด้อ เสียงฟ้าฮ้องครึมๆ เนาะ อนุญาตบาดคำเด้อ ข้าน้อย ผู้ข้า ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เห็นได้ฮู้นำกัน โอ้
ก็สิบ่ถึง 10 ปีจังดอก ทั้ง
โอ้ นับว่าสร้างได้เร็วเติบอยู่เนาะ ประมาณ 9 ปี 10 ปีเข้านี่นะเนาะ
นี่ล่ะ
โอ้ สร้างได้เร็วเติบอยู่
แต่ว่าเจ้าทองมันเป็น
เออ
เจ้าภาพ
เป็นวัดติดภูเขาพี่น้อง ภูเขา วัดติดภูเขาครับ วัดกำลังสร้าง กำลังพัฒนา โอ้ มีเผิงเข้าอยู่หั่นพร้อม เผิงเข้า <laughs> สมที่ว่าเป็นวัดภูเขาทองนะพี่น้อง ว่าเพิ่นสร้างไว้เป็นภูเขาเลยครับ เฉพาะวัดนะครับ เฉพาะเป็นพื้นที่วัดนะ พุ้นนะครับ รู้สึกว่าสูงอยู่ครับ สูงอีหลี สมที่เพิ่นตั้งชื่อว่าวัดภูเขาทองอยู่ครับเนี่ย เป็นป่าไผ่นะครับ เป็นป่าไผ่ ถั่วหลังแตกนะครับ ถั่วหลังแตก ถั่วผีโบราณครับ ที่เกิดนำป่านำดงสมัยก่อนครับพี่น้อง โอ้โห แม่น้ำห้วย จากน้ำห้วยขึ้นมานี่เพิ่นก็เป็นวัดเบิดครับนี่ เพิ่นก็ปรับพื้นที่ปลูกกุฏิเนาะ กุฏิล้อม บ่เป็นตาอึดอยู่อึดกินเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่น แม่ชีแม่ขาวเพิ่นปลูก แนวอยู่แนวกิน อ้อมวัดครับ เตาถ่าน เพิ่นเฮ็ดเตาถ่านเนาะ เตาถ่านไว้ เอ้า ได้ 5-6 ปีนี่เหรอแม่
ค่ะ
โอ้
ที่ทำศาลาเนี่ย 6 ปีนะคะ แต่เจ้าอาวาสคนก่อนเนี่ยอยู่มาเกือบ 10 กว่าปี
10 กว่าปี
ค่ะ
โอ้ ไอ้เพิ่งสร้างศาลาเสร็จนี่
ค่ะ ศาลาหลังเนี้ย 5-6 ปีค่ะ
ประมาณ 6 ปี 5-6 ปี
ค่ะ
แม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เนี่ยค่ะ
อยู่ที่นี่เลย
ค่ะ อยู่ที่นี่มา 5 ปีแล้ว เมื่อก่อนอยู่ที่บ้านเพิ่ม
แม่
10 ปี
โอ้ ไปวัดป่าบ้านเพิ่มอยู่ 7 ปี
ใช่ค่ะ 10 ปี
เดิมแม่มาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
โอ้ สาธุครับ ขอบคุณแม่ ผมหาถ่ายดูรอบบริเวณวัดแล้ว
เออ
รู้สึกว่าร่มรื่นดี ผลหมากรากไม้ โอ้
ค่ะ
ทุกชนิดมีหมด
<laughs>
<laughs>
แบบเจ้าอาวาสท่านชอบปลูกค่ะ ปลูกผลไม้ แล้วก็เอาไว้อยู่ไว้กินกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จนี้ผมก็กลับแล้วแม่
ค่ะค่ะ <laughs>
ครับ ขอขอบพระคุณ
ขึ้นไปบนศาลามั่งหรือยังคะ
ไปมาแล้ว
ชั้นบน
ไปมาแล้วครับผม
ค่ะ ชั้นบนน่ะพระสวย ค่ะ
เออ ครับผมไปถ่ายมาแล้วครับ
ค่ะ
มีอยู่กี่องค์ครับพระอยู่ที่
ตอนนี้มีสององค์ค่ะ
มีสององค์ใช่ไหมครับ
ค่ะส่วนมากพระป่าวัดป่าเนี่ยไม่ค่อยมีญาติโยมมาบวช มันไม่เหมือนกับวัดบ้าน
เออ
ค่ะ วัดป่านี่คือฉันอาหารมื้อเดียว
ครับ
ค่ะ มันก็จะลำบากหน่อย
แล้วแม่นี่มีกี่คนครับแม่ชีอะไรเนี่ย
แม่ชีที่นี่เป็นแม่ออกก็ดูคนเดียว ดูแลเรื่องอาหาร
โอ้โห
ค่ะ ดูแลเรื่องอาหารอยู่ค่ะ
สาธุครับ โอ้ เก่งมากครับแม่ เก่งมาก
<laughs>
<laughs> ครับ เพื่อนๆ ผมก็พาเพื่อนเที่ยวชมรอบๆ บริเวณวัดทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ขอเป็นอันว่าจบคลิปกันไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ